สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงมารีวิวลูกนกแบ่ง ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาจองได้เลยนะคะ คู่แรกคู่นี้เป็นคู่เกิด สีป่าทั้งคู่ พ่อห้ากุก แม่สี่กุก อายุ ตัวนี้คู่นี้สิบวันค่ะ แต่ดูเหมือนเล็กเลยเนาะ พ่อแม่คูอ่างทั้งคู่นะคะ ลูกคู่นี้ แม่สี่พ่อห้า แต่ลูกจะคูอ่างไหมต้องลุ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่คูอ่างลูกจะอ่าง อันนี้หนิงไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้ตามพ่อแม่ไหม ต้องลุ้นค่ะ แต่กุกก็คือแม่สี่พ่อห้าท่านไหนสนใจแนวคูอ่างอยากเอาลูกนกไปลุ้นว่าจะอ่างเหมือนพ่อแม่ไหมก็ทักจองคู่นี้ได้เลยค่ะ เป็นคู่เกิด อายุสิบวัน รอประมาณอีกยี่สิบวันอายุครบหนึ่งเดือน เดี๋ยวเช็คความสมบูรณ์แข็งแรงส่งได้ค่ะ นี่ค่ะ คู่แรก ส่วนคู่ที่สองคู่นี้ ถ้าหนิงจำไม่ผิดมีท่านที่เพชรบูรณ์โทรมาจองลูกนกสีขาวไว้อยากได้สีขาวแล้วก็ด่าง แต่เผอิญว่าคอกนี้ไม่ได้ด่างนะคะ ได้ขาวแล้วก็ปะแป้ง คือถ้าด่างก็คือน้อยมากเลยค่ะ มีแค่หัว อายุสิบสามวัน รู้สึกจะแตกต่างกันมากเลย สิบสาม คู่สิบสามวันแล้วก็คู่สิบวัน นี่ค่ะ ได้สีนี้นะคะ ได้ออกแนว แนวปะแป้งที่หัว สีขาว ได้ตามที่ชอบ แต่ตัวนี้ไม่ได้ด่าง คอกที่แล้วเขาได้ขาวแล้วก็ด่าง คือคู่เกิดเป็นด่าง แต่ว่าคอกนี้ได้เป็นปะแป้ง พ่อแม่ แม่อาจจะกุกไม่สูง คือแม่สามถึงสี่กุก ส่วนพ่อคือห้ากุก แม่เขาคือแม่ด่างนะคะ พ่อพ่อขาว ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาจองได้อีกครั้งนะคะ สำหรับท่านที่เพชรบูรณ์ ว่าชอบไหม คู่เกิดที่เป็นสีแบบนี้คือ คือไม่ได้ด่างเยอะค่ะ แต่ตัวนี้ขาว แต่ว่ามีแต้มที่โคนหางนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ขาวล้วน อายุสิบสามวัน รอประมาณอีกสองอาทิตย์ อีกสิบเจ็ดวันก็ครบหนึ่งเดือน ก็เช็คความสมบูรณ์แข็งแรง ส่งได้เช่นกันค่ะ ส่วนคู่นี้ใครสนใจแนวพ่อแม่คูอ่าง ทักจองได้เลยค่ะ สองคู่ คู่ที่สาม คู่นี้หนิงไม่สามารถหยิบออกมาให้ชมได้ เพราะว่าอายุสามอาทิตย์แล้วบินได้แล้วนะคะ มีปะแป้งที่หัวนิดหน่อย เป็นจุดๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะชัดไหม อ๋อ ดูได้แค่นี้ค่ะ เป็นคู่เกิดเลย พ่อห้าหก แม่สี่กุก คอกพี่ก็ได้สี่ถึงหกกุกตามพ่อแม่นะคะ อายุสามอาทิตย์แล้วคู่นี้ อีกหนึ่งอาทิตย์ส่งได้ สนใจทักได้เลยค่ะ วันนี้มารีวิวให้ชมสามคู่ แต่ก็มีลูกนกฟักออกมาเรื่อยๆ ลูกนกสามอาทิตย์นี้บินบินได้นะคะ บินเก่งแล้ว คู่เมื่อกี้สามอาทิตย์ก็ลงรังกินเองได้แล้ว แต่ว่ายังไม่เก่งมาก ก็คือขอพ่อแม่ด้วยกินเองด้วย ดังนั้นหนิงก็เลยส่งนกอายุหนึ่งเดือนค่ะ โอ้ กล้องหนิงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โทรศัพท์ แต่ก็ยังมีลูกนกคู่อื่นที่ทยอยฟักออกมา อย่างคอกน้องของตัวสามอาทิตย์เมื่อกี้คือพ่อแม่สี่ถึงหกกุก ก็มีคู่หนึ่งที่เป็นคู่เกิดฟักออกมาได้ห้าวัน เดี๋ยวให้เขาโตเดี๋ยวหนิงรีวิวให้ชมสำหรับท่านที่เพชรบูรณ์ที่จองสีขาวนี้ไว้ ถ้าไม่ชอบปะแป้งที่เป็นคู่เกิดตัวนี้ หนิงมีให้เลือกนะคะ หนิงมีด่าง ด่างน้อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าด่างเยอะนะคะ นี่ค่ะ ด่างน้อย แต่กุก พ่อแม่ห้ากุก หนิงใส่กำไลสีเหลืองด้านขวาไว้ เป็นลูกตัวเดียวนะคะ เพศต้องลุ้น จะผู้จะเมีย การันตีไม่ได้ค่ะ อย่างตัวนี้ท่านไหนสนใจก็ทักได้ ปะแป้งที่หัวหรือว่าด่างน้อย สวยค่ะตัวนี้ อายุวันที่ยี่สิบเก้านี้คืออายุครบหนึ่งเดือน ตัวสีขาวตัวนี้เป็นนกของท่านที่สารคามนะคะ จองไว้ จองสีขาวตัวนี้ไว้ ซึ่งคู่เกิดของเขาคือ เอ่อ หัวปะแป้งข้างในนั่นแหละค่ะ ดังนั้นคู่เกิดก็เลยว่าง เพราะว่าท่านที่สารคามรับแค่สีขาวตัวนี้ โดยที่ไม่ได้รับคู่เกิดที่เป็นปะแป้งที่หัวตัวข้างในนะคะ รับคู่กับสีป่า สีป่าตัวนี้ ซึ่ง โอ้ ลุ้น หกถึงเจ็ด กุก เพราะว่าแม่ของเขา หกเจ็ด พ่อหกกุก หลังปีใหม่นะคะ หลังปีใหม่หนิงส่งได้ รถวิ่งวันที่สามมกราดังนั้นท่านไหนที่สนใจ ทักจองเข้ามาได้เลยนะคะ แต่คู่นี้หนิงจะส่งหลังปีใหม่ให้กับท่านที่สารคามที่รับตัวนี้สีป่าลุ้น หกถึงเจ็ด กุกตามพ่อแม่ รับคู่กับสีขาวตัวนี้ สี่ถึงหก กุก ลุ้นตามพ่อแม่เหมือนกันค่ะ ส่วนท่านที่เพชรบูรณ์ที่จองลูกนกสีขาวตัวคู่เกิดตัวเมื่อกี้ ถ้าไม่ชอบคู่เกิดที่ด่างน้อยหรือว่าปะแป้งที่หัว ตัวนี้หนิงว่าน่าจะด่างเยอะกว่า แต่ยังไงก็ยังด่างน้อยเหมือนเดิมค่ะ คือไม่ใช่ด่างกั๊กที่เหมือนแบบด่างเยอะๆอะค่ะ อันนี้คือด่างน้อย ก็เปลี่ยนสลับมาเข้าคู่กับตัวนี้ได้นะคะ รับขาวกับด่างตัวนี้ได้ตัวนี้ก็สวยค่ะ เขาเป็นคู่เกิดกับสีขาวตัวตัวโตเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ คู่เกิดข้างบนสีขาว ก็ดูสวยดีนะคะ ปะแป้งที่หัว กรงนี้ก็คืออายุใกล้จะถึงเดือน แต่ว่าที่หนิงรีวิวให้ชมเมื่อกี้ก็คือ สิบสาม วัน และก็ สิบ วัน นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆว่า ออกแนวปะแป้งที่หัว ไม่ใช่แนวด่างกั๊ก ส่วนสีขาวก็มีแต้มที่โคนหาง ฝากท่านที่เพชรบูรณ์เลือกได้เลยค่ะว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ผ่านได้ หนิงไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ท่านไหนที่จองแล้วถึงเวลาส่งหนิงทักไปเปลี่ยนใจก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบางครั้งรอนาน คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกการติดตาม หนิงก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ค่ะ นานๆลงที ก็ขออภัยนะคะ สำหรับท่านที่ รอชมเป็น เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจตลอด ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ